สวัสดีครับ พบกับทีมงาน WARMHOME เหมือนเกย วันนี้พามาอยู่ตี้โครงการท่ารั้ว แต่อย่าเพิ่งกึ๊ดว่าอยู่ไก๋ถนนหลัก เพราะบ้านงามๆ หลังนี้อยู่ห่างจากตลาดท่ารั้วเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้น ทางเข้าง่ายสะดวกบ่ซับซ้อน บ้านสร้างใหม่ตึงหมดสี่หลัง ปัจจุบันเหลือเพียงสองหลัง สองสไตล์ เห็นตั๋วบ้านใหญ่ๆ สวยๆ แบบนี้ ราคาเพียง 2 ล้านก๋างๆ เต้าอั้นครับ เดินเข้ามาจะเจอกับโรงจอดรถตี้กว้าง สามารถจอดได้ถึงสองคัน พร้อมติดตั้งฝ้าโรงรถและรางน้ำฝน ถูกซ่อนไว้ในโครงสร้างแล้วอย่างดี ทำหื้อดูเนียนต๋า เรียบร้อยและสวยงาม พื้นที่ดินและพื้นที่ในบ้านยกสูงจากถนนหลักถึง 80 เซน หมดห่วงเรื่องน้ำท่วม หน้าบ้านตกแต่งเป็นสไตล์นอร์ดิกสองจั่วใหญ่ มีเฉลียงหน้าบ้านตี้กว้างและใช้งานได้จริง มาพร้อมกับโซนสนามหญ้าสีเขียวรอบตั๋วบ้าน ทำหื้อเวลาเราอยู่นอกบ้านแล้วเรารู้สึกบ่อึดอัด ได้ความสดชื่นและผ่อนคลายครับ คุ้มค่าด้วยตั๋วบ้านขนาดใหญ่ พื้นที่ใช้สอยถึง 120 ตารางเมตร ประกอบด้วยห้องโถงตี้กว้างขวาง ยกฝ้าเพดานขึ้นสูงเกือบ 2 เมตร ทำหื้อบรรยากาศโปร่งโล่ง อากาศถ่ายเทและรับแสงธรรมชาติได้ดีขึ้น มาพร้อมกับโคมไฟวอร์มไลท์ ทำหื้อบ้านดูหรูหราและอบอุ่นขึ้นครับ มุมนี้สามารถวางชุดโซฟาหรือโต๊ะทีวี เพื่อใช้เป็นโซนรับแขก โซนครอบครัว หรือมุมทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวได้ครับ ขาดบ่ได้เลยคือกระจกกลมสไตล์มูจิ ตี้ทำหื้อบ้านดูมีลูกเล่น บ่แข็งกระด้างจ๋นเกินไป และยังสามารถดึงวิวบรรยากาศข้างหน้าบ้านเข้ามาในตั๋วบ้านได้ครับ โซนก๋างบ้านด้านหลังจะเป๋นห้องนอนใหญ่ตี้มีขนาด 4 คูณ 4 เมตร สามารถวางเตียงคิงไซส์ได้ถึงหนึ่งเตียง และยังเหลือพื้นที่กว้างขวางสำหรับทำโต๊ะทีวี เพราะว่าอีกหนึ่งจุดเด่นตี้สุดคุ้มก็คือ ตางโครงการได้ทำห้องแต่งตั๋วตี้สามารถวางตู้เสื้อผ้าได้ เป๋นห้องเปิด ออกแบบทางเข้าเป๋นซุ้มโค้งสไตล์มินิมอล ทำหื้อง่ายต่อก๋านใจ๊งานจริง ซึ่งห้องนี้ยังสามารถเชื่อมต่อไปยังห้องน้ำส่วนตั๋ว เพื่อหื้อเจ้าของบ้านหรือผู้อยู่อาศัยห้องนอนใหญ่ห้องนี้สะดวกสบายที่สุดครับ ถัดมาฝั่งซ้ายมือของตั๋วบ้านจะเจอกับห้องนอนเล็กสองห้องตี้มีขนาดบ่เล็ก สามารถใช้งานได้จริง และยังมีห้องน้ำรวมอีกหนึ่งห้องสำหรับผู้อยู่อาศัย หรือแขกแก้วตี้มาเยือนบ้านของเราได้ครับ มาถึงห้องสุดท้ายกั๋นแล้วก็คือห้องครัวนั่นเองครับ ได้เคาน์เตอร์ครัวยาว 3 เมตร ปูท็อปด้วยกระเบื้องแกรนิโตสีดำ มีความทนทานแข็งแรง มาพร้อมกับซิงค์ล้างจานและตู้เก็บของตี้ทางโครงการติดตั้งไว้หื้อเรียบร้อยแล้วครับ และห้องครัวมีประตู๋ตี้สามารถเปิดไปยังโซนหลังบ้านได้ ซึ่งทางโครงการได้ติดตั้งท่อน้ำดี ท่อน้ำทิ้ง และปลั๊กไฟไว้หื้อสำหรับโซนซักล้างเรียบร้อยแล้วครับ โครงการได้เททางเดินและปูสนามหญ้ารอบบ้าน รวมถึงได้วางระบบกำจัดปลวกใต้โครงสร้างบ้าน และได้ติดตั้งฟอยล์กันฮ้อนใต้หลังคาหื้อตวย ลืมบอกไปเลยครับว่าตี้ดินแปลงนี้หลังบ้านบ่ติดใผ เหมาะสำหรับคนตี้ต้องก๋านความเป๋นส่วนตั๋วขนาดเลยครับ เป๋นจาใดกั๋นพ่องครับกับบ้านหลังนี้ ทำเลดี เดินทางสะดวก พื้นที่ 60 ตารางวา ในราคาบ่ถึง 3 ล้านบาท ถ้าใครสนใจสามารถนัดเข้ามาชมบ้านได้ทุกวันเวลา ทาง WARMHOME ยินดีหื้อบริการครับ ต้องฟั่งกั๋นแล้วนะครับ ต๋อนนี้เหลือเพียงสองหลังสองสไตล์เต้าอั้น ถ้ามาดูแล้วชอบบ้านเฮา เฮายินดีบริการด้านสินเชื่อหื้อฟรีครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วปะกั๋นใหม่ สวัสดีครับ